ครับผมพันตำรวจเอกดวงโชติ สุวรรณจรัสนายกสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทยครับก็ในส่วนของ อันแยกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือประเด็นภายในสนาม infield ที่สมาคมดูแลอยู่ก็จะมีกรณีที่น้ำท่วมน้ำท่วมขังแล้วเราใช้ผ้าใช้ฟองน้ำซับเนี่ยอันนี้อยาก อยากชี้แจงนะครับว่ามันเป็นวิธีการดำเนินการในการทำสนามอย่างนี้อยู่แล้วก็คือในต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้เพราะว่าดินที่เห็นเนี่ยเป็นดินแดงเป็นดินเป็นอิฐบดน้ำไม่สามารถซึมผ่านได้ เจ้าหน้าที่สนามเนี่ยต้องซับน้ำให้แห้ง แล้วก็เพื่อให้สนามสามารถให้นักกีฬาใช้ได้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับเพราะว่าน้ำไม่ซึม ก็ในส่วนนี้ก็ สมาคมไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ ขอบคุณทางข่าวไทยรัฐที่นำไปลงทำให้คนรู้จักเบสบอลเยอะขึ้นด้วยครับโดยส่วนตัวผมแล้วผมผมไม่เครียดนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าคนไทยทุกคนเนี่ยอยากให้การจัดงานเนี่ยให้ออกมาดีที่สุด ทางสมาคมก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ แต่เนื่องจากปัจจัยมันมีหลายด้านในส่วนที่สมาคมรับผิดชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาขวัญกำลังใจนักกีฬาเนี่ยสมาคมทำได้ดีอยู่แล้ว ภายใน infield ภายในสนามสมาคมทำได้ดีอยู่แล้วส่วนปัจจัยภายนอกส่วนอื่นเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ครับครับผมจริงๆเราก็ต้องตั้งเป้าให้ดีที่สุดคือเหรียญทองครับแต่ว่าคู่แข่งที่น่ากลัวเราคือฟิลิปปินส์ก็ต้องฝากพี่น้องชาวไทยนะครับร่วมเชียร์ทีมชาติหน่อยครับผมครับ